ฟรีดาวน์นะคะ
ซื้อเดือนนี้นะคะ จ่ายงวดแรกมีนาหกแปด
จ่ายงวดเพียงเจ็ดงวดใหญ่นะคะ ตกงวดละ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะแฟนๆคูโบต้าจักรเกษตรยนต์หนองบัวลำภูนะคะ คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาชมโปรโมชั่นของแทรกเตอร์นะคะสำหรับชาวไร่อ้อยนะคะฟรีดาวน์นะคะ
ซื้อเดือนนี้นะคะ จ่ายงวดแรกมีนาหกแปด เท่ากับว่านะคะเราได้ใช้ฟรีไปถึง สิบหก เดือน และยังนะคะสามารถนะคะเลือกผ่อนงวดนะคะแบบรายปีไม่มีงวดย่อยได้ และเลือกผ่อนได้นานสูงสุดถึง สิบ ปี คลิปนี้นะคะเราจะพามาชมนะคะค่างวดนะคะของแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี พร้อมอุปกรณ์สำหรับท่านผู้ชมที่ไม่เคยมีแทรกเตอร์ใช้งานมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนนะคะ ซึ่งก็เป็นลูกค้าใหม่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มนะคะ กันที่ชุดแรกนะคะ
แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะคะ ตัวรถพร้อมกาดกันกระแทกนะคะ เป็นตัวล้อธรรมดานะคะ ใบมีดดินหน้านะคะ ผานพวนโรตารี่นะคะ ตัวนี้ราคาเงินสดนะคะ อยู่ที่ แปดแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ เลือกผ่อน แปด ปีนะคะ ตกงวดละ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน กว่าบาทนะคะ
ส่งเจ็ดงวดใหญ่นะคะ
และชุดต่อมานะคะ เป็นตัวรถนะคะล้อธรรมดา การกันกระแทก ใบมีดเดินดินหน้านะคะ ผานบุกเบิก ผานพวนนะคะ ราคาเงินสดอยู่ที่ แปดแสนแปดร้อย บาทนะคะ ตัวนี้เลือกผ่อน แปด ปีนะคะ จ่ายงวดเพียง เจ็ด งวดใหญ่นะคะ ตกงวดละ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน กว่าบาทนะคะ และชุดที่สามนะคะ จะเป็นตัวรถนะคะล้อธรรมดา การกันกระแทกนะคะ ใบมีดเดินดินหน้า ผานพวนและเครื่องปลูกอ้อยนะคะ ตัวนี้ราคาเงินสดนะคะ อยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นหกพันสามร้อย บาทนะคะ เลือกผ่อน แปด ปีนะคะ จ่าย เจ็ด งวดใหญ่นะคะ ตกงวดละ หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทนะคะ ซึ่งสำหรับท่านผู้ชมนะคะ ที่จะเลือกเป็นตัวกระทะนะคะ ที่สามารถปรับเข้านะคะ ปรับระยะได้ ตัวนี้ก็เพิ่มโอกาสนะคะ ในอนาคตอาจจะนำไปติดคลิปอ้อยนะคะ ตัวนี้ก็เพิ่มค่างวดไปที่งวดละประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะคะ ซึ่งในส่วนของโปรฟรีดาวน์นะคะ ก็มีท่านผู้ชมหลายท่านนะคะ ที่ทักเข้ามาสอบถามนะคะว่า มีจริงๆไหมใช้ได้จริงๆหรือเปล่า หรือเคยมีใครที่ได้ใช้โปรนี้หรือเปล่านะคะ ก็ขอตอบตรงนี้เลยนะคะว่ามีจริงๆนะคะ มีลูกค้าใหม่หลายๆท่านนะคะ ที่ยื่นเป็นโปรฟรีดาวน์นะคะ มากับทางร้าน ผลอนุมัตินะคะ ลูกค้าก็ได้ นำแทรกเตอร์นะคะ ไปใช้งานจริงๆนะคะ ซึ่งตัวสำคัญนะคะจะอยู่ที่เอกสารนะคะ ที่ลูกค้านะคะยื่น ประเมินนะคะ ซึ่งเป็นเอกสารที่ประกอบการพิจารณานั่นเองนะคะ ตัวนี้สำคัญข้อมูลลูกค้าทุกอย่างนะคะ
จะอนุมัติหรือไม่นะคะ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะคะ และ สำหรับโปรโมชั่นนะคะ ในแต่ละช่วงส่วนลดดอกเบี้ยนะคะ เงินช่วยดาวน์ ต่างๆค่ะ ตัวนี้ในแต่ละช่วงแต่ละเดือน อาจจะไม่เหมือนกันนะคะ สำหรับท่านผู้ชมนะคะที่สนใจนะคะ ตัวแทรกเตอร์รุ่น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะคะ ฟรีดาวน์ซื้อเดือนนี้นะคะ จ่ายงวดมีนา หกแปด หรือเป็นแทรกเตอร์รุ่นอื่นนะคะ ตัวนี้ก็สามารถติดต่อสอบถาม
เข้ามาได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางนะคะ แฟนเพจ Facebook นะคะคูโบต้าจักรเกษตรยนต์หนองบัวลำภู หรือช่องทางไลน์นะคะ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด หรือจะโทรนะคะ ศูนย์ สี่ สอง สาม เจ็ด แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง
คลิปนี้
ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม เจอกันคลิปหน้าขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ